5 ธันวาคม 2559 วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ายังร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
รวมถึงทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรามีรายละเอียดมานำเสนอคุณผู้ชมในพิกัดข่าวทั่วไทยนี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นครับจาก IG หรือว่า Instagram ครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงโพสต์ข้อความใน Instagram ส่วนพระองค์ โดยมีเนื้อหาใจความดังนี้นะครับ 5 ธันวาคม 2559 วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ และมีแฮชแท็กตอนท้ายว่าคิดถึงพ่อครับ
นอกจากนี้เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังมีหลายหน่วยงานนะคะจัดกิจกรรมเนื่องในวันนี้ค่ะทั้งที่จังหวัดสกลนคร
ครับ
นครราชสีมาอุทัยธานีรวมถึงที่ปทุมธานีด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้พิกัดข่าวทั่วไทยมาร้อยเรียงบรรยากาศให้รับชมกันนะคะมาเริ่มต้นกันที่จังหวัดแรกค่ะที่จังหวัดสกลนครนะคะบริเวณคลองส่งน้ำที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่บริเวณอำบ้านนานกเขาทหารของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
ครับ
26 กองทัพไทยพร้อมกับชาวบ้านในพื้นที่ได้ร่วมมือกันบำเพ็ญประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีการทำความสะอาดคูคลองตัดต้นไม้หญ้ารวมไปถึงขุดลอกดินโคลนที่ทับถมอยู่ในร่องคอนกรีตซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการไหลของน้ำค่ะซึ่งคลองนี้เป็นคลองส่งน้ำจากพระราชดำริให้มีการก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2525 เพื่อจัดหาน้ำสนับสนุนโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเพื่อทำการศึกษาและทดลองงานพัฒนาทางการเกษตรต่างๆและเพื่อการอุปโภคบริโภคสำหรับราษฎรหมู่บ้านนานกเขาและเพื่อพื้นที่ทางการเกษตรอีกกว่า 1,000 ไร่ค่ะ
ครับไปดูพลังใจของพี่น้องที่นครราชสีมาครับคุณทวันรัตน์ครับวินมอเตอร์ไซค์ที่สถานีขนส่งนครราชสีมาหรือว่าบขส.เก่าตรงโคราชก็ติดป้ายกระดาษชัดเจนนะครับนี่คือ โฉมหน้าของพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ใจดีเขาระบุข้อความเอาไว้เลยครับว่าโครงการทำดีเพื่อพ่อหลวงบริการรับส่งฟรีเนื่องในวันที่ 5 ธันวาคม 2559 ขอบพระคุณที่มาใช้บริการนะครับก็ติดป้ายกระดาษแบบนี้เนี่ยแหละครับทำกันเองแต่ว่าจิตใจก็มากันเต็มร้อยเพื่อที่จะบริการประชาชนไปส่งทั้งในเขตเทศบาลนครราชสีมาและก็ตำบลที่ใกล้เคียงด้วยเพื่อถวายความดีนี้เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยครับอย่างอุทัยธานีเช่นเดียวกันครับภาคเอกชนก็จัดกิจกรรมทำความดีเพื่อพ่อ อย่างสหกรณ์ขนส่งอุทัยธานีร่วมกับผู้ประกอบการรถโดยสารระหว่างอำเภอ ก็คืออำเภอหนองฉางกับอำเภอเมืองที่อุทัยธานี รับส่งผู้โดยสารฟรีครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับ
มาปิดท้ายกันที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ชาวบ้านชุมชนคลองมะดัน พร้อมกับชาวบ้านหมู่ 17 และก็หมู่ 18 ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวงของจังหวัดปทุมธานี ร่วมกันตัดกิ่งไม้ตัดหญ้ารวมถึงกวาดถนน บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามทางรถไฟ และถนนเชียงรากบางขันค่ะ ที่ทำนี่ก็เพื่อให้ถนนสะอาด และก็เพิ่มความสวยงามในการขับรถนะคะ นอกจากนี้ยังได้นำอาหารอย่างเช่นข้าวมันไก่ ขนมจีน แกงเขียวหวาน แล้วก็น้ำแข็งใส
ครับ
มาแจกจ่ายให้ประชาชนที่ขับรถผ่านไปมาได้รับประทานฟรี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยค่ะ
ครับนี่เป็นบางช่วงบางตอนของกิจกรรมที่คนไทยแต่ละพื้นที่ร่วมใจกันทำเต็มใจกันทำนะครับสำหรับวันที่
ค่ะ
5 ธันวาคม 2559 5 ธันวาคมยังเป็นวันที่ยิ่งใหญ่เสมอสำหรับคนไทยนะครับ คุณผู้ชมครับ เวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้จะมีประเด็นเรื่องของการสื่อสารนี่แหละครับเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่หลายส่วนก็ยังพูดจาโดยใช้ภาษามาลายูอยู่มีประเด็นของล่ามส่วนพระองค์ครับที่คอยถวายงานรับใช้อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะถ่ายทอดกระแสพระราชดำรัสไปสู่พี่น้องภาคใต้ได้อย่างครบถ้วนถูกต้องคุณชนทิชารอดกันภัยพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับล่ามประจำพระองค์ครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่ท่านอาจารย์เข้ามาเป็นล่ามประจำพระองค์มาได้ยังไงคะ
เจ็บเริ่มต้นจริงๆนั้นสมัยปี 2516 ที่พระองค์ท่านเสด็จประทับแรมที่ตำหนักทักษิณราชนิเวศเป็นครั้งแรก
ค่ะ
นั้นผมเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านบ่อทองอำเภอระแงะ ก็ทางอำเภอเขาคัดเลือก ในอำเภอตั้งกติกาว่า มุสลิมต้องจบปริญญาตรีและก็มีความประพฤติดี
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าผมคนเดียวทั้งอำเภอ
อืม
ที่จบปริญญาตรีในขณะนั้นส่วนความประพฤติในหัวหน้าส่วนราชการก็รับรอง
ค่ะ
ก็ได้เป็นเฉพาะที่อำเภอระแงะปีเดียว
อืม
พอปี 17 ผมโอนไปเป็นผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอที่อำเภอบาเจาะ ก็ไปเป็นล่ามที่อำเภอบาเจาะ
ค่ะ
ปีหนึ่ง รับในพื้นที่พอปีที่3นี่ผมย้ายไปเป็นผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอตากใบ ถึงตอนนี้ เสด็จมาใหม่ๆเลย ผมท่านเสด็จไปที่อำเภอตากใบ
ค่ะ
แล้วเสด็จไปทางเรือผมก็ตามเสด็จไปทางเรือด้วยเพราะว่าอยู่อำเภอไหนก็แปลที่นั่น พอขากลับตอนเย็นประมาณสัก6 โมง 6 โมงกว่าๆ 6:30อะ ขบวนเสด็จถึงหน้าที่ว่าการอำเภอ มีขบวนมีกลุ่มชนอยู่สองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มข้าราชการกับกลุ่มข้าบดีพ่อค้าประชาชนทั่วไป อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่ม ประชาชนทั่วไป พระเจ้าอยู่หัวเสด็จไป ทรงทักทายกับข้าราชการ
อืม
ผมเห็นว่าข้าราชการไม่ต้องแปลเพราะข้าบดีนี่ก็ไม่ต้องแปล สมเด็จพระนางเจ้าไปทรงทักทายกับประชาชนผมก็เลยตามสมเด็จพระนางเจ้าไปแปลไปล่ามกับสมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะ อืม
พอสมเด็จพระนางเจ้าทรง ทักทายประชาชนเสร็จแล้ว ประชาชนก็ ท่านก็ว่างช่วงนั้นพอว่างท่านก็ถามบอกว่าคุณดิโลก
อืม
ฉันอยากจะชวนคุณดิโลกไปเป็นล่ามตามพระเจ้าอยู่หัวกับฉันไปที่อื่นๆด้วยไม่ใช่มาเป็นล่ามเฉพาะที่อำเภอที่มาปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นเนี่ย คุณดิโลกไปได้ไหม
ค่ะ
ผมตอบทันทีว่าได้พระพุทธเจ้าค่ะ
อา
ด้วยความเต็มใจ
ค่ะ
แต่ต้องขออนุญาตจากนายอำเภอก่อนพระเจ้าค่ะ ผมพูดตอนนี้สมเด็จพระนางเจ้าทรงนิ่ง ผมตกใจมากเลย
อ๋อ ค่ะๆ
ว่าตายแล้วผมพูดผิดแล้ว
อืม
ที่ให้สมเด็จพระนางเจ้า
ต้องไปขออนุญาตก่อน
ต้องไปขออนุญาตจากนายอำเภอ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ทำไงพูดแล้ว
ค่ะ
ก็พระองค์ท่านก็ มองไปทางพระเจ้าอยู่หัวปรากฏว่าพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเกือบถึงที่พระองค์ท่านแล้ว
ค่ะ
พอพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาถึงที่พระองค์ท่านพระองค์ท่านก็ทูลพระเจ้าอยู่หัวว่าเมื่อสักครู่นี้หม่อมฉันได้ ทับทามคุณดิโลกให้ชวนไปเป็นล่ามคุณดิโลกเขาเต็มใจแต่ขออนุญาตจากนายอำเภอก่อน
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เรียกว่าไหนนายอำเภอตากใบอยู่ที่ไหน
อืม
นายอำเภอไม่ได้ยินแล้วเพราะอยู่ที่
ใช่แล้ว
ท่าน้ำตอนแรกก็เป็นหัวแถวตอนนี้เป็นปลายแถวแล้ว
ค่ะ อืม
ตำรวจทหารวิ่งไปตาม
อืม
บอกพระเจ้ารับสั่งให้ไปเฝ้าเดี๋ยวนี้ด่วน
ค่ะ
นายอำเภอวิ่งไม่คิดอะไรแล้ว
เออ
นึกว่าในขณะที่วิ่งนึกในใจว่าผิดอะไรผิดอะไร
ค่ะๆเออ
จะพูดยังไงพอมาถึงปุ๊บท่านสั่นอย่างเงี้ยนายอำเภอสั่นพระเจ้าอยู่หัวบอกทรงรู้นะว่านายอำเภอตกใจ
ค่ะๆ อ๋อ
พระเจ้าอยู่หัวสั่งว่านายอำเภอไม่ต้องตกใจนายอำเภอไม่ได้ผิดอะไร
อื
นะสบายสบาย
ม
เราจะขอคุณดิโลกนะไปเป็นล่ามตามเราไปคุณดิโลกเขาเต็มใจแต่ให้เราขออนุญาตจากนายอำเภอก่อนตอนนั้นเองถ้างั้นเราขออนุญาตแล้วนายอำเภอจะอนุญาตไหมท่านเน้นเสียงว่าจะอนุญาตไหมนายอำเภอตอบแต่อนุญาตพระพุทธเจ้าค่ะ <laughs> มือสั่นแปลกๆๆนายอำเภอเล่ากับผมว่าโอ้ตกใจมากตอนแรกแต่พอรู้ว่าขออนุญาตพระพุทธเจ้าศึกษาเนี่ยก็สบายใจ
ค่ะ อืม
นี่ก็สบายใจมากว่าที่ให้เกียรติผมเองโดนวิจารณ์นะโดนวิจารณ์ว่าแหมซื่อบื้อจังเลย
ค่ะๆอา
ที่จริงให้ราชินีขอก็ได้หรือไม่ต้องขอก็ได้ผมบันทึกเสนอก็ได้แต่มันเราเป็นนักการแค่ผู้น้อยอ่ะมันติดปากก็แลกเกียรติแต่ปรากฏว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาชอบนายอำเภอผู้ว่าเขาชมปลัดกระทรวงศึกษาเรียกผมไปพบเลยชมว่าคุณทำถูก
อืม ค่ะค่ะๆ อืม
แต่ที่ผมชมจริงๆผมชมสมเด็จพระนางเจ้าว่าสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยทรงนะรักพระเจ้าอยู่หัวทรงให้เกียรติพระเจ้าอยู่หัวเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่จริงท่านขอเองก็ได้แต่ท่านไม่ขอให้พระเจ้าอยู่หัวขอ เนี่ยก็เลยผมได้เข้ามาเนี่ยโอ้ทั้งสองพระองค์เป็นผู้ขอในรู้สึกดีใจดีใจที่สุดเลยไม่รู้จะพูดยังไงว่าคนทั้ง500-600
ค่ะ
ล้านคนเนี่ยเรามาคนเดียวและตอนนั้นล่ามยังไม่มีเราเป็นคนแรก
ค่ะค่ะ
พอเข้าไปในวังจริงๆยิ่งตกใจเพราะเราไม่รู้ประเพณีในวัง
ค่ะ อ๋อ
ไม่รู้ประเพณีในวังแล้วจะเข้ากับพระเจ้าอยู่หัวบอกผมจะเข้ายังไงล่ะ
อันนี้ในวังที่ไหนคะ
ก็ คือในวังเวลาไปในขบวนอ่ะเวลาท่านเสด็จในพื้นที่อ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เราจะเข้าไปหาพระเจ้าอยู่หัวนั่นลำบากเพราะเราอยู่คันที่6ขอให้ผมนั่งรถคันที่6ก็มีท่านผู้หญิงสุปปดาเกษมสารราชเลขานุการของสมเด็จนี่แหละมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
มาสอนและกลุ้มใจราชาศัพท์ใช้ราชศัพท์ไม่เป็นกลุ้มใจที่เข้าไม่ถูกกลัวว่าจะถูกตำหนิถูกว่า
ค่ะ
ก็ท่านผู้หญิงเนี่ยแหละเป็นคนสอนทั้งราชาศัพท์สอนทั้งจูงมือไป กว่าจะเข้าเพราะมันมีทหารมีราชองครักษ์มีทหารตำรวจสันติบาลในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบมีมหาดเล็กมีใครต่อใครจะเข้าไปอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
ก็ ท่านผู้หญิงพาเข้าไปแต่กลัวก็กลัวแต่ดีใจก็ดีใจก็หลับตาไปด้วยความปลาบปลื้มใจก็ในที่สุดก็ทำงานพอเข้าใกล้พระองค์ท่านพระองค์ท่านไม่ตำหนิอะไรเลย
ค่ะ
สมเด็จก็ไม่ตำหนิทรงชมอย่างว่าชมอย่างนี้เราก็มีกำลังใจโอ้ทีนี้แต่ตอนแรกๆกว่าจะถึงท่านอะตกใจบารมีท่านสูงตบะท่านสูงแต่พอได้พูดคุยสักพักนึงก็คลายลงครับ
ค่ะ ค่ะ ลักษณะการพูดคุย ในฐานะที่อาจารย์เป็นล่ามเนี่ยค่ะ ท่านมีน้ำเสียงหรือว่า ลักษณะในการพูดคุยยังไงบ้างคะพระองค์ท่าน
ว่าพระเจ้าอยู่หัวก็เสียงทั่วๆไปเหมือนที่เราดูในทีวีนี่แหละ
ค่ะ
ท่านพูดชัดเจน พูดปานกลางไม่เร็วไม่ช้าแต่สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยทรงพูดนิ่มมากพูดช้าๆเพราะเรียกคุณป้าเนี่ยคุณป้าชื่ออะไรคะ
ค่ะ
เราก็ต้องแปลภาษาเราอยู่เราก็ต้องแปลให้ นิ่มเหมือนกันโมจินามงกาโป ทีแล้วก็มือไปจับคือแกมากแกคนแก่ๆก็ดีใจ
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มแย้ม หน้าตายิ้มออกมาแล้วพอหน้าตายิ้มเสียเราก็พูดอะไรต่อไปตั้งแต่ชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
ค่ะค่ะ
มีลูกกี่คนเรียนหนังสือกี่คนทำงานกี่คนมีรายได้เท่าไหร่เราก็แปลตามท่านต้องพูดต้องเพราะเหมือนท่านน่ะ
ทุกๆครั้งที่นำเสนอเรื่องราวของผู้ที่เคยถวายงานนะครับจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าแต่ละท่านเล่าออกมาจากหัวใจด้วยสีหน้าที่ปลาบปลื้มปิตินอกจากจะได้
ค่ะ
ชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดแล้วก็ถือว่าเป็นการถวายงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาเกาะติดปัญหาอุทกภัยภาคใต้ค่ะให้คุณผู้ชมไปรับชมคลิปน้ำป่าเทือกเขาหลวงไหลบ่าลงมาจากภูเขาค่ะ
Trailblazer ใหม่หนึ่งเดียวที่มีรีโมทสตาร์ท พร้อมเครื่องยนต์ใหม่ 2.5 ลิตร 180 แรงม้า พบกันที่งาน Motor Expo และโชว์รูมทั่วประเทศ 1-12 ธันวาคมนี้
ขอบคุณครับ